สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ vivo นะคะ เครื่องนี้เป็น vivo y เจ็ดหก นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ นี่นะคะ อ่าค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหล
นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวอันนี้มาดูทัชสกรีนกันนะคะ
อืม
นี่นะคะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลย จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามที่ไมโครโฟนก็ไม่ได้ยินเสียงไหมฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหล
ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่มีรีพิเซล ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เสียงใช้งานได้ไหมฮัลโหลหนึ่งสอง
ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ นี่นะคะ
เซนเซอร์
เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ vivo y เจ็ดหก สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ